ของมันต้องมีอีกแล้ว จี เอ็ม คุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง คุณเล่นเอาตัวละครโปรดของผมในเรื่อง Fairy Tail เข้ามาให้สุ่มถึง สาม รอบติด ผมก็ต้องจัดแล้วก็อัดจนเวลตันอีกแล้วดิครับ วันนี้เราจะมาสุ่มหาเอลซ่าเกราะแห่งภูตกันนะครับทุกคน เสียหายไปเท่าไหร่แล้วครับกับคำว่าของมันต้องมีเนี่ย ไม่ต้องมีบ้างก็ได้นะไอ้หงิดเอ้ย นี่ครับ โอ้โห การ์ดเอลซ่าเกราะแห่งภูตโคตรโหดบอกเลยตัวนี้เป็นจอมเวทสายกายภาพตัวแรกที่เข้ามาให้สุ่มใน Magic House มาพร้อมกับบัคคัสหมัดเมาจอมเวทระดับ S เอลซ่าเป็นตัวละครหญิงที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่อง Fairy Tail เพราะงั้นก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบเหมือนเดิมครับ ห้าหมื่น เพชรปั๊บจัดมาอีกใบจะได้เป็น หนึ่งพัน ใบพอดี อืมห้าหมื่นเพชรบินไปแล้วเพื่อเธอคนเดียวรู้ไหมเอลซ่าเกาะแห่งภูตก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชาแล้วอัดจนเลเวลตันผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าวันนี้จะเป็นการรีวิวที่เดือดมากๆเพราะว่าไอ้รีมิกมาท้าผมอีกแล้วและครั้งนี้มันจะเดือดกว่าทุกทีเพราะไอ้มิกมันจัดหนักมากๆครับทุกคนมันจะจัดเอลซ่าเกาะแห่งภูตเลเวลยี่สิบอัดจนเลเวลตันเหมือนผมและก่อนหน้านี้มันก็อัดฉีดให้กับทีมของมันจนโหดขึ้นโคตรๆเพราะงั้นวันนี้เดือดแน่นอนการรีวิวเอลซ่าของพวกเราใครจะชนะไม่รู้นะครับแต่คุณผู้ชมมันแน่ๆกับการรีวิวครั้งนี้ไปครับสุ่มหาเอลซ่าเอาเลเวลยี่สิบจัดกับไอรีมิก เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าใครจะเหนือกว่ากันในวันนี้ ชิ้นส่วนเอลซ่าโอเคสองชิ้นไปต่อครับยี่สิบใบมาครับปุกปักปุกปักโอ้โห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  เงียบกริบเลยนะครับน้องๆสามสิบใบครับอย่าอย่าอย่าชิ้นส่วนเอลซ่าโอ้ย ชิ้นเดียวมา ฮึบโอ้ยสามเศษได้อยู่ครับทุกคนเอ้ยสี่เศษสี่เศษ ห้าสิบใบครับจงมาหาข้าเอลซ่าเกราะแห่งภูตการ์ดเอลซ่าเป็นตัวตัวที่ไม่ใช่เศษโอ้โหไม่มาแม้แต่เศษเลยไหมล่ะครับมาเอลซ่ามาเถอะเอลซ่าเกราะแห่งภูตเป็นตัวโปรดกายหงิดทั้งทีก็อยากเล่นตัวได้ไหมเล่นตัวอีกแล้วอ่ะโอ้เจ็ดสิบใบครับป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 ับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแปดสิบใบครับผมเอลซ่าเกราะแห่งภูตมาหน่อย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 โอ้โหชิ้นส่วนนึกว่าเป็นตัวตัวเก้าสิบใบแล้วครับ จะมีสักครั้งไหมที่ให้เอลซ่าผมมาในร้อยใบแรกนะจะมีสักครั้งไหมครับคุณ จี เอ็ม จะมีสักครั้งไหมไม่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 น่าจะมี ร้อยใบแล้วครับ มาเถอะเอลซ่าเอลซ่าสกาเลตเกาะแห่งภูตมาหาพี่สกายหงิดหน่อยนะลูก Very good โอเคเหมือนเดิมครับทุกคนเพื่อที่จะไม่คลิปยืดเยื้อจนเกินไปเราจะให้เหยาหมิงทีมงานของเราตัดตอนสุ่มไปแล้วรอบละหนึ่งร้อยใบไปครับ ใบที่สองร้อยครับ โอ้ยเจ็บปวดกระดองจุยไปต่ออีกร้อยใบครับ สามร้อยใบแล้วครับทุกคนฮึบ ฮึบ ฮึบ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 โอ้โห ยังไม่ได้ครับเอลซ่าก่อนแห่งพูดสี่ร้อยใบไปต่อครับ โอ้สี่ร้อยใบแล้วครับห้าร้อยต่อครับ อู้รางวัลใหญ่มาแล้วบัคคัสหมัดเมาครับผมโอ้โหไม่เอลซ่าไม่มาใช้งานเลยครับโอเค ได้บัคคัสมาร่วมทีมแล้วครับผมที่หมัดเมาของเรานึกว่าล็อกลี ห้าร้อยใบแล้วครับเราเดินกันมาครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมมาเถอะเอลซ่ามาจุติบน ไอ ดี ตูเนยเฮ้ยห้าเศษหกเศษเจ็ดเศษเออเออค่อยหายใจคล่องคอหน่อยอาเจเอลซ่าครับช่วยมาจุติบน ไอ ดี ผมภายใน หนึ่งพัน ใบได้ไหมครับอาเจเอลจ้านะครับนะ อาเจเอลซ่าจะล่อไปพันหกร้อยใบเหมือนอาเจลูซี่ปะครับเนี่ยอาเจ อาเจเอลซ่าเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับอาเจเอลซ่าที่ช่วยมาจุติบน ไอ ดี ผมภายใน หนึ่งพัน ใบขอบคุณจริงๆนะครับอาเจเอลซ่า ค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับทุกคนโอ้โห จอมเวทระดับ S เอลซ่าเกาะพูดโคตรเท่มาสักทีรับเข้าทีมมาเลยครับ เอลซ่าเกาะพูดนี่เก่งมากๆนะครับเป็นตัว damage กายภาพที่จัดจ้านมากๆแถมยังเพิ่มโอกาสในการ critical ให้กับทีมด้วยนะครับเฮ้ยค่อยมีกำลังใจในการสุ่มต่อหน่อยครับจะมีสคริปต์ไหนไหมที่ผมได้ตัวที่ต้องการสองตัวจะมีไหมโอ้โหหกร้อยใบผ่านไปแล้วนะครับเราได้มาตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูเศษทีเดียวตอนสุ่มครบ หนึ่งพัน ใบนะครับว่าได้มาทั้งหมดกี่เศษปั๊บโอเคยาวๆครับ ยี่สิบใบสุดท้ายครับอือสวยๆครับสิบใบสุดท้ายจูติมาอีกสักตัวได้ไหมอาเจเอลจ้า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 โอ้ยสาแก่ใจไหมล่ะครับแห้งเลยนะฮะมาดูกันนะครับว่าเราได้เจเอลซ่ามาทั้งหมดกี่เศษ หนึ่งพัน ใบได้มาหนึ่งร้อยสิบเศษครับโอ้โหรอบนี้ค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเศษน่าจะขึ้นได้แค่เวลประมาณสิบสองนะครับโอ้โหเป็นไงกะได้แม่นมากนะครับเวลสิบสองพอดีเลยนะครับโอ้โห ไปต่อจนเลเวลยี่สิบครับคุณผู้ชมต้องไปต่อเพื่อที่จะเลเวลยี่สิบนะครับจะได้สู้กับรีมิกแบบเดือดเพราะไอ้มิกมันเวลยี่สิบแล้วและเอลซ่าก็แห่งพูดก็เป็นตัวโปรดผมด้วยนะครับเพราะงั้นก็ต้องไปต่อนะครับมันคือทางเลือกของผมกายหงิดเดี๋ยวผมขอเอาแต้ม Magic Point ที่สุ่มได้มาเมื่อกี้ไปแลกเศษเอลซ่ามาอัพเวลก่อนนะครับ อัพเวลครับโอ้โหได้เลเวลสิบแปดนะครับขาดอีกแค่สองเลเวลเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าสุ่มกาชา Magic House หนึ่งพัน ใบผมได้ที่เลเวลสิบแปดนะครับสุ่มเพิ่มอีกสองร้อยใบเอลซ่าผมน่าจะเลเวลตันพอดีครับถ้าได้มาอีกสักตัวนี่ดีเลยนะครับเอาไปขาย <laughs> เอาไปขายในตลาดเกม Fairy Tail นะครับ โอ้ได้บักคัดมาอีกตัวนะครับไอหมัดเมามาอีกแล้วไปต่อครับ เรียบร้อยครับสองร้อยใบเดี๋ยวเราไป up level กันเลยครับอึ๊บน่าจะเวลตันพอดีครับเอลซ่าเลเวลตันปั๊บเรียบร้อยครับเอลซ่าผมเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเอลซ่าเกราะแห่งภูตเอาลูซี่ออกทีมครับเอาเอลซ่าเกราะแห่งภูตใส่เข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวเรารีวิวยูคิโนะด้วยเลยดีกว่าผมยังไม่เคยรีวิวนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆนี่ฮะยูคิโนะจอมเวทระดับ S แต่โคตรโหดนี่ครับเราจะใช้ comp นี้ตบไอรีมิกนะครับเดี๋ยวเรารอดูความโหดของเอลซ่าเกราะแห่งภูตกันได้เลยครับผมเดือดแน่นอนครับศึกแห่ง Fairy Tail ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรารอรีมิกส่งลูกเข้านอนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ เจอกัน
มึงไม่มีทางชนะกูหรอกมึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ <laughs>
คืนนี้มึงเจอกูแน่กูบอกแค่นี้แหละ
โอ้กูนี่อย่างชอบ
เจอกันคืนนี้นะครับเที่ยงคืนเดี๋ยวรอดูกายหงิดร้องนะครับ
เจอกัน เอาละครับทุกคนศึกสุดยอดจอมเวทแห่ง Fairy Tail ระหว่าง player ที่ขายบ้านมาเติมเกมกายหงิดและ player ที่เอาค่านมลูกมาเติมเกมรีมิชแนลใครจะอยู่ใครจะไป
ไอฉายาทำไมมันแปลกๆวะฉายาแปลกๆนะ
<laughs> อุบาทจริงทุกคนมุกนะครับมุก
เราจะลงเกมเดียวกันนะครับผม
ใช่วัดกันไปเลยนะครับเกมมันๆเดือดๆทุกคนต้องได้ดูฮะ
เอาละครับมา
เริ่มกันแล้วศึกเทพเจ้าทูทั้งคู่
เปิดก่อนชัวร์กูเปิดก่อนชัวร์
เอ อมาเด้มาเด้ยังไงดีครับผมก็มาดิครับนี่ไงนะบวงสรวงเทพเจ้าโดนล็อกไปสองไอ้มิกว่าไง
ทำไมเขาได้เปิดก่อนวะนี่พลังดอกกุหลาบ
เอา เอาเอลซ่ามาสองตัวแล้วคิดว่าโหดเหรอ
รถเกาะมีหรือเปล่ายูชาร์จอะ
ก็มาก็มาก็มาให้มิกเขามาเจอเอลซ่าหล่นทีเดียวหล่น
เฮ้ย เอ้า แล้วหล่นไหม ไม่หล่นเหรอเฮ้ย
เอาไอ้มิกหน่อยไอ้มิกหน่อย
เอ้าเอลซ่าทีเดียวหล่นแล้วเอลซ่าผมทีเดียวไม่หล่นได้ไงอะ
เอาเอาหน้าซิดเป็นไก่ต้มเลยดิขอดูหน้าหน่อยได้ไหมเปิดกล้องให้ดูหน่อยอุ้ยหน้าซิดโดนเอลซ่าผมทีเดียวหล่นไปเลยนะครับรีมิกชแนลเอายังไงดีครับน้องมิกเอายังไงดี
เนี่ย
นี่ครับตึกระฟ้าปั๊บโอ้โห
แล้วโดนไม่ อย่าไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนด้วย
ครับ
stun ดิจีจีไอ้มิกจี
โดนเอลซ่าอีกกูโดนเอลซ่าอีก
จี
ทลายภูผาเข้าไปนี่มึงโดนเข้าไปดิเฮ้ยไม่หล่นอีกเหรอเอลซ่า
กูให้สิบภูผาเลยเจอปลาไหลกูฝนดาวตก
วางควิดเข้าไปตายเฮ้ยไม่ตายเหรอ
โอ้ <laughs> แพ้แพ้ แพ้แพ้
โอ้โดนผนึกทีม
ตึกระฟ้า เรียบร้อยโดนปัดป่วนไปนะครับติด stun อีกอุนเทียไม่ต้องฮิวอุนเทียผมฮิวเลือดเกือบเต็มทั้งทีมไอ้มิกน่าจะใกล้ตายหมดแล้วแหละ
เอลซ่าล่วงเนี่ย ไม่ใกล้เลยกูบอกให้เอลซ่ากูโอ้ย
นี่ Fairy Bird อืม
เอลซ่าผมสะบัดแล้วครับเอ้าทำไมอะทำไมทำแค่นั้นน่ะ
<laughs> โดน debuff ของมิสกันอยู่ไงที่มีลูกตาบนหัวติดสับสน
โอ้โห กันทำพิษ
โอ้โหเอาตึกฟ้าอีกทีนึง
โอ้โหมันไปอีกแล้ว
โอ้โหโดนสองตัวสับสนสองตัวทั้งเอลซ่าสองตัวโดนสับสนนะครับตีกันเองแน่นอนช็อตนี้
ลุกขึ้นมาครับ
ชุบมาชุบมาเลยให้สิบชีวิตเลยมิกมาเลยสิบภูผามาเลยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแพ้มึงหล่นไปแล้วไอ้มิกเอ้ยอุ้ยเอลซ่าเอลซ่า damage หกสิบไอ้มิก
แล้วก็ทลายภูผา แล้วแล้ว ครับ อย่าเพิ่ง เนี่ย เจ็บ พลิกพลิก
damage bug วะเนี่ย
พลิกแล้วเจ็บเจ็บเฮ้ยไม่มีใครล่วงเลยเหรอเฮ้ยเอลซ่าสองตัวกู
เอลซ่า เอลซ่าไอ้มิก damage หกสิบ
อ้า
อ้าวเอลซ่าเอลซ่าเร็วยี่สิบมึงไปคู่แล้วอ้าวไอ้มิกเหลือตัวเดียว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยมีคนเข้ามาดูศึกของเราด้วย
ดวงมึงดีเท่านั้นแหละโอ้ยแล้วผนึกผมอีก
โอ้โดนผนึกอีก จี จี
มันชุบไหมต้องชุบไหม
อุนเทียจะได้ชุบหรือเปล่าไม่น่าได้ชุบนะครับเพราะว่าโดนมิสการของผนึกจบแล้วครับ
เทีย เทีย
อุนเทียขยับไม่ได้สาม
มา
turn รอความตายอย่างเดียวครับ
มา
bye bye รีมิก
มาอุนเทีย
รีมิก
อย่า
เฮ้อเติมแสนเพชรได้แค่นี้เหรอวะมิก
อย่า
เติมแสนเพชรได้แค่นี้เหรอวะมิก
อ้า เฮ้ยทำไมมันขาดจังวะ แปดเพชรกู ขออีกตาได้ไหม
อีกตาได้ไหมอ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวมีเขาข้องใจจัดให้เขาหน่อยอีกตาหนึ่งเมื่อกี้มิสการผมแบบโหดมากเลยนะแบบปั่นป่วนยับอะติดซีซีกระจายทั้งจับทั้งสับสน
ตาได้ ตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งอะไรวะพลังผมเท่ากับกายหงิดเลยนะเว้ยดวงมันดีไอ้นี่มันท้าผมว่ะไอ้เลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ตกสั่งสอนซะหรอก
ไปลงที่ไปลงที่คนอื่นแล้วนาน
<laughs> ชวนมาชวนมา
ๆมา ยกที่สอง ยังไงดีรีวิกชแนล
เห็นหรือเปล่าดากอนสเลเยอร์พิษ
เฮ้ยเอาคอมบ้าลงมาว่ะทุกคนยกที่สองเริ่มได้ล็อกไปสองตัวติดหนึ่งตัวนะครับคอมบ้าโดนล็อกไปแล้วขยับไม่ได้สาม turn ก็มาดิไอ้มิก
ไม่เป็นไรครับอุ่นเทียกุหลาบม่วงเข้าไป
เออก็ต่างคนต่างกุหลาบ
อะไรผู้ผารอบนี้ไม่เป็นไรครับ
ก็มาดีบอกแล้วว่าให้ยี่สิบภูผาเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
รอบนี้ไม่เล่น ตายครับอุ่นเทียตายแน่อุ่นเทีย
อุ้ย
เฮ้ยอุ่นเทียไม่ตาย
โอ้อยากจะบอกว่ามันแค่ครึ่งหลอดเองนะมิกเอ้ยเอ้าแพ้มึงหล่นไปอีกแล้ว
แพ้สัตว์มีเจ
นี่ล่ะปลาไหลฝนดาวตกอุ้ยโดนสตันอีกแล้วอุนเทีย
ปลาไหลช็อตใช้ตู้ โอ้เนี่ยเขาตาสตันเหรอเนี่ย
ฮิวหมื่นสอง ฮิวหมื่นสองเอาปลาไหลไปอีกจานนี่มิก
ยิง อ้า
เอาดาวตกไปอีกดวง ตึกระฟ้าติดไหมติดหนึ่งตัวครับเรียบร้อยเอลซ่ามิกโดนอีกแล้ว
เอลซ่ากูเลยครับชุบมาชุบมายิงอะไรภูผาเข้าไปอีกทีนึง
ก็มาดิอ้าวเอลซ่าตีกันเองเฉย
รอบนี้แหละรอบนี้แหละ เฮ้ยอย่าตีพวกเดียวกัน
เอลซ่าไอ้มิกไม่รักดีเจอเอลซ่าผมซัดไปล่วงเลยนะครับตัวหลักของรีมิก
เอาพลิกเกมพลิกเกมหน่อยพลิกเกมหน่อยพลิกเกมหน่อย
พี่แค่ดูหน่อยเด้ตึกน้ำฟ้าจากมิดกันไปครับติดสับสนสองตัวทั้งอุนเทียแล้วก็เอลซ่ายังไงดีดิมิกจะพลิกเกมยังไง
แล้วเขาป้าเข้าไปใบบ้างดิโอ้เขาป้าใบไม่ติดอีกโอ้โห เฮ้ยเอลซ่าทำไมกูฟันสี่สิบเอ็ดวะ
สะใจเว้ยคนเติมหนักมาสู้แล้วโดนตบกลับไปสะใจเว้ยอุ้ยเจอปลาไหลไปเอลซ่ามึงตายไงมิก
เรายังมีก๊อกสองผมไม่เป็นไรกูมีก๊อกสอง
นี่เรารีวิวเอลซ่าฝ่ายเดียวปะเนี่ยถ้าตามหลักแล้วอุนเทียของรีมิกจะสละชีวิตตัวเองเพื่อชุบชีวิตให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับแต่ติดสถานะสับสนจากมิดกันอยู่ก็
เทียจะชุบต้นทีม
เป็นเป้านิ่งไปนะครับ นี่ล่ะติดอีกแล้ว รีมิกจ๋าไว้อะไรค่านมลูกของมึงได้เลยนี่ไงเอลซ่าเอลซ่าของจริงแตก
อย่าเข้าไปเตะ ทำไมอุ่นเทียกูแพ้ อ้าแสนเพชรกู
ก็ไม่อยากจะบั่นทอนนะเพื่อน <laughs> แต่เลือดกูเกือบเต็มทั้งทีมเลยว่ะ
เอลซ่ากูเวลยี่สิบจริงไหมเนี่ยแขนแบบกูเติมมาเยอะกูครั้งนี้กูกะชนะจริงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่
ได้มิกได้
ไปไหนวะไอ้ไอ้ใครเมื่อกี้ท้ากูว่ามาดิมาดิ
<laughs> ไอ้มิกไปลงกับคนอื่นแล้ว
มาดิมาใครท้ากูเมื่อกี้อะมาโอ้
<laughs> รีมิกของเราแห้งเลยนะครับเจอพลังที่แท้จริงของทีมของผมและเอลซ่าสุดโหดของผม skill แรงมากๆเลยนะครับเอลซ่าจอมเวทระดับ เอส เอส เอลซ่าเกราะแห่งภูตเป็นตัวที่ damage กายภาพจัดจ้านมากนะครับนอกจาก buff เพิ่มโอกาส critical ให้กับทั้งทีมแล้วยังมี skill เดี่ยวที่รุนแรงมากๆจนตัวหลักรีมิกทีเดียวแตกเลยนะครับจากเลือดเต็มและมี skill หมู่หล่อเท่อีกสอง skill แถมสามารถเปลี่ยนเลือดเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวเองได้อย่างมหาศาลและดูดเลือดโคตรแรงเลยนะครับถ้าสังเกตเอลซ่าผมจะเลือดเต็มตลอดเวลาเพราะมันตีแรงและดูดเลือดแรงมากๆรีมิกถึงกับร้องอูแวะอูแวะส่วนเอลซ่ารีมิกน่ะเหรอที่เวลยี่สิบเหมือนกันก็โดนมิสกันผมปั่นป่วนจนแทบไม่ได้โชว์เลยนะครับหน้าจงจานจุงเบยโคตรโหดเลยนะครับสำหรับเอลซ่าเกาะแห่งภูตการรีวิวเอลซ่าเลเวลตันในวันนี้น่าจะเดือดสะใจเพื่อนๆทุกคนนะครับและศึกของผมกับรีมิกก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแฟนของรีมิกจะทักมาบอกว่ากายหงิดล้มมวยให้หน่อยค่านมลูกไม่มีจริงๆแล้วเออถึงตอนนั้นแหละผมจะหยุดศึกของผมกับรีมิกอย่างถาวรตอนนี้ก็จะซัดกันไปต่อยาวๆนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องรีมิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรีมิก Channel ด้วยนะครับที่โดนผมตบจนร้องอูแวะอูแวะอูแยในวันนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับจะได้จัดตัวเลเวลตันให้ชมบ่อยๆก่อนจะจากกันในวันนี้ก็ขอฝากไว้หนึ่งอย่างเหมือนเดิมนะครับเติมเกมอย่างมีสติต้องไม่เดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนผู้อื่นนะครับทุกคนเรื่องขายบ้านกับค่านมลูกเป็นมุกนะครับเจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอ กัน
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going na na na. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm.